สวัสดีครับ สวัสดีลูกเพจทุกคนด้วยนะครับ ผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ วัน ทู Car นะฮะ วันนี้เป็นเทปพิเศษนิดนึงครับผม ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับผมผู้บริหารของดีลเลอร์รถมือสองท่านหนึ่งฮะ ซึ่งบอกก่อนว่าที่มันพิเศษคือว่าเขาว่ากันว่า พี่คนเนี้ยเก่งมากเรื่องดูรถเป็นเรื่องการเขาเรียกว่ากูรูเรื่องของการดูรถเลยนะครับผมเทพมากๆนะเวลารับรถเข้ามาเนี่ยโอ้โหดูรถเป็นดูรถโปรมาก ซึ่งวันเนี้ยพี่เขาก็จะสอนแล้วก็แชร์วิธีการดูรถด้วยนะครับผมใครที่อยากจะดูรถเป็นในเทปนี้ครับผมติดตามนะห้ามพลาดนะครับโอเคฮะตอนนี้ผมอยู่กับทางผู้บริหารของดีลเลอร์แล้วนะครับผมเฮียเชนนั่งอยู่ข้างผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบูมสวัสดีค่รับคุณกีตาร์ครับผมเชนนะครับผู้บริหาร
สวัสดีคะ
เค เอส Speed ครับผมร้านอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับระหว่างอ่อนนุชหกสิบห้ากับหกสิบเจ็ดนะครับร้านเราก็เป็นไซส์เต็นท์รถขนาดห้าสิบคันนะครับก็คือผมบริหารจัดการด้วยทีมงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เน้นที่การ
ค่ะ
เข้าถึงสินค้าของเราก็คือตัวรถของเราตั้งแต่ต้นการคัดสรรรถการปรับปรุงสภาพจนไปถึงดูแลลูกค้าด้วยตัวเองเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเน้นว่าลูกค้าตั้งแต่ก้าวเข้ามาที่ เค เอส Speed ของเราเนี่ยก็จะได้รับการบริการทั้งในด้านคุณภาพสินค้า การบริการในด้านสินเชื่อที่ดีแล้วก็หลังจากรับรถไปแล้วเราก็ยังดูแลต่อกันอีกนะครับ
อืม
น้องกีตาร์เข้ามาเนี่ยคือเห็นแบบใหญ่อลังการมากเฮียอยากถามนิดนึงว่ามีรถกี่คันมีกี่ segment บ้างคะ
รถในร้านก็ประมาณห้าสิบคันนะครับก็คือเป็นรถไซส์เป็นรถญี่ปุ่นไซส์กลางๆเนี่ยแหละครับที่
อ๋อ ค่ะ
เพื่อนๆหรือ ลูกค้าจับต้องได้เป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับแล้วก็ใช้เดินทางได้ใช้ตอบสนองการทำงานในชีวิตประจำวันได้นะครับ
จ้ะ
อืมส่วนใหญ่รถบ้านป่ะเฮียฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นรถบ้านเนี่ยแหละครับ
มือเดียวสภาพดี
ก็อาจจะมีมือเดียวบ้างสองมือบ้างแต่ผมจะเน้นที่ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับตั้งแต่ด้านนอกแล้วก็ภายในที่ค่อนข้างเรียบร้อย
ๆครับ ครับ
รวมถึงเราจะมีการปรับปรุงสภาพให้กลับมาอยู่ในสภาพใกล้เคียงรถใหม่มากที่สุด
เห็นเห็นเขาบอกว่าเฮียเนี่ยแบบว่ากูรูด้านดูรถนะคือไม่ใช่แค่ลูกค้านะคือคนในวงการ รถยนต์มือสองเต็นท์รถอะว่ากันนะเขาพูด
จ้ะ
ครับ
ว่าเฮียเนี่ยดูรถเก่งมากผมถามนิดนึงเฮียทำสายรถเนี่ยมากี่ปีแล้ว
คืออาจจะด้วยจากตั้งแต่เด็กนะครับคุณพ่อเปิดอู่รถอู่ซ่อมรถเพราะฉะนั้นเราก็จะคลุกคลีอยู่ในอู่รถที่มีการอ่า
ครับ ครับ
เคาะตัวถังหรือดูรถอะไรอย่างนี้มา
อ๋อ เด็กอูเด็กอู
อ่าสมัยเด็กๆเราก็จะมี ขัดน้ำขัดยาผ่านมือมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อก็จะมีการสอนรวมถึงพอโตขึ้นมาญาติญาติกันที่อยู่ในอุตสาหกรรมรถมือสองเนี่ยตั้งแต่อากูอาอีแต่ละ
ครับผม
ค่ะ
ท่านเราก็จะซึมซับแล้วก็ปรับตัวเข้ากับในแต่ละช่วง
อ่าอ่าฮะ
อ่าก็จะมาเป็นพื้นฐานในการที่เราเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้
ครับ
ให้ดียิ่งขึ้นไป
รวมๆก็น่าจะยี่สิบปีขึ้นแน่ๆนะดูแล้วเนี่ย
ประมาณสามสิบแล้วครับ
สามสิบปี
โอ้ยสามสิบปีคือ
ครับ
เฮ้ย
แบบมีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กเลยเหรอเฮีย
คือจริงๆตั้งแต่สิบกว่าขวบคุณพ่อก็ให้ให้เริ่มขัดน้ำขัดยาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นผมลูบสีรถกันจน
โอ้โห
มือ จะไม่มีลายนิ้วมือแล้วมั้ง
เอาเป็นว่าแค่แบบเห็นด้วยตาเนี่ยรู้เลยไหม
<laughs>
จับนิดนึงสัมผัสนิดนึงนี่รู้เลยว่าคันนี้เป็นอะไรมาใช่ไหม
เอ่อ อ่าน้องกีตาร์พูดประเด็นหนึ่งผมดูรถเนี่ยผมจะใช้มือสัมผัส
ค่ะ อื
อ๋อ
ช่องไฟ
ม
เม็ดสี
อ๋อ
นะครับนอกจากที่เรามองด้วยตาเปล่า
ครับ
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกกับการที่เรารู้สึกว่าเราได้สัมผัสตัวรถ
ค่ะ
มากกว่าการที่มองด้วยตาเปล่าเพราะช่องไฟหรือว่าเม็ดสีที่ผ่านการทำมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันจะไม่เหมือนกับรถที่ออกมาตั้งแต่โรงงาน
ครับ อ๋อมันต่างมันมีการดัดแปลงมีการทำมีการปรับแต่งมาแล้วเนาะ
นะครับ ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าเอ้ยรถคันนี้มันมีการเกิดอุบัติเหตุมามากน้อยขนาดไหนไหมหรือว่า
ครับ
ค่ะ
มันแค่เก็บสีทั่วๆไปริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋ออ่ะ
ครับอันนี้คือเบื้องต้นพื้นฐาน
เบื้องต้นนะคร่าวๆนะ
ที่เราเข้าไปมองเห็นเขาได้
อ่าแล้วถ้าพูดถึงเฉพาะ เค เอส Speed ตรงเนี้ย เฮียเริ่มต้นมากี่ปีแล้ว
ต้องเท้าความนิดนึงก่อนคือด้วยด้วยความที่เราเองเนี่ยญาติญาติในเครือนะฮะ
ครับ
ก็จากอาอีคุณสุรณีนะครับที่เบสเซอร์วิสก็คือ
ค่ะ
อืม
ผมก็เริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกันกับแกเป็นผู้จัดการให้
อืมอืมอืม
นะครับดูแลมาสิบกว่าปี
ค่ะ
แล้วก็ได้ขยายออกมา ในแต่ละแบรนด์ที่ที่ที่ในกลุ่มธุรกิจเราทำเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่รถบ้านน้องปายรถบ้านคุณ X แล้วจนถึงเค
อ๋อ
เอส Speed เค เอส Speed เนี่ยเปิดมาประมาณห้าปี
ค่ะ
นะครับบนถนนอ่อนนุชตรงนี้
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
นะครับกลุ่มเป้าหมายก็คือรถเป็น segment ไซส์กลางอย่างเงี้ยนะครับอ่า
อืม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 
กลุ่มเป้าหมายลูกค้าก็กลุ่มประมาณสักกลุ่ม B นะครับ
อ่า
ค่ะ
อ่าเป็นรถที่เข้าถึงง่ายซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ รายได้หมื่นห้าถึงสามหมื่นประมาณนี้นะเพราะว่าเท่าที่ผมเหลือบๆดูแล้วเนี่ยก็สตาร์ทไปตั้งแต่
ประมาณประมาณ ครับ
D segment เลยนะ
ใช่
อ่านะฮะผมก็พวก
อ๋อที่ที่เบสก็จะเป็นไซส์ A ละ
ค่ะ
อ่า
รถก็แปดแสนถึงล้านกว่านะครับอ่า
อืมเริ่มต้นจากธุรกิจเครือญาติใช่ไหม
เราก็จะแบ่ง ใช่ครับ
ถ้าพูดถึง เค เอส Speed เนี่ยมีดีอะไรบ้างคะเฮีย
คือเนื่องจากด้วยเราอยู่ในธุรกิจนี้มาค่อนข้างนานนะครับผมเองเนี่ย
ค่ะ
มีปณิธานตั้งต้นกันกับอาอีหรือว่าทีมงานเนี่ยว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเคยไม่มีเงินมาก่อน
อืม
เราจะรู้สึกว่าเอ้ยการมีรถหนึ่งคันมันมีความหมายกับเขานะ
ค่ะ
อืม
จะรถถูกรถแพง มันก็คือเงินที่เขาเก็บสะสมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องส่งมอบสิ่งที่
ครับ
มันดีที่สุดให้กับเขานะครับเราไม่อยากให้เขาซื้อออกไปแล้วเอ้ยเขาต้องไปซ่อมต่อเขาต้องไปทำอะไรอีกเยอะแยะเพราะนั่นคือความคาดหวัง
ค่ะ
เหมือนตัวเราเราซื้อมาเราก็ทุกวันนี้ผมก็ยังซื้อรถเองลองรถเองกับทีมงาน
อืม
อะไรไม่ดีผมก็เปลี่ยนหมดนะครับตั้งแต่แบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวยางนะครับรวมถึงภายในริ้วรอยอะไรต่างๆเราถามมีคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมเฮียขายรถสามสี่แสนสี่ห้าแสนทำไมต้องทำรถเหมือนราคาเป็นล้าน
ค่ะ
อืม
แต่ผมถามว่าเหมือนน้องกีตาร์น้องกีตาร์มีงบประมาณประมาณเนี้ยแต่ผมก็อยากให้น้องกีตาร์ได้รับประสบการณ์ที่ดีในการที่คุณมาซื้อรถมือสอง
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ารถสี่ห้าแสนไม่ดีหรือว่าต้องทำแค่ของไปที
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องการให้เขาได้รับประประสบการณ์เดียวกัน
ครับ
เหมือนกับตอนที่เรารู้สึกแบบนั้นถูกไหมครับ
อืม เดือนเดือนหนึ่งถามเล่นๆนะถามได้เดือนเดือนหนึ่งผมอยากรู้ยอดขาย
ครับ ก็ด้วยไซส์ประมาณเนี้ยผมขายเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คันต่อเดือน
ต่อเดือน
อ๋อต่อเดือน
ใช่ครับ
เหรอเออรับรับรับเทรดได้ไหม
แล้ว
ใช่ครับก็มีทั้งลูกค้าเก่าเอารถมาแลกเปลี่ยนหรือว่าลูกค้าที่อยู่ในละแวกนี้
รับเทรดด้วย
อ๋อ
เนื่องจากเราขายออนไลน์อ่ะเนาะทุกวันนี้ก็คือใน
ครับ
area หรือว่านอกพื้นที่เขาก็จะเห็นเราผ่านไลฟ์สดบ้างผ่านรีวิวบ้าง
อ๋อ
อ่าอ่า
หรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยบ้าง
ค่ะ
อ่าหรือว่าอยากเอารถมาอ่าประเมินราคาบ้างก็มี
ครับ
นะครับก็มาพูดคุยกันเราเราเป็นเหมือนเหมือนบ้านเหมือนร้านที่ทุกคนอยากให้เข้ามาผมจัด
ค่ะ
อืม
ร้านค่อนข้างสบายๆนะ
เหมือนบ้านเลยนะ
สบายมากใช่
ถามว่าผมเสียพื้นที่กับการเลี้ยงปลาเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่หรือมีพื้นที่พักผ่อน
เออ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
เรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วเขารู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยขอถามนิดนึงเฮียตอนเข้ามาเนี่ยจะมีทั้งกงอีกัวน่ามีทั้งน้ำตกเนี่ยมันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหมคะ
อ่า <laughs> ส่วนหนึ่งแต่ด้วยด้วยอาจจะเป็นความชอบส่วนตัว
อ่าแสดงว่าเฮียเป็นสายมูด้วยแล้วก็เป็นคนรักธรรมชาติด้วย
คือคือมูก็ส่วนมูแต่ว่าเราพยายามผสมผสานเรื่องพวกนี้เข้าด้วยกัน
ค่ะ อ่า
นะฮะยอดขายถือว่าโอเคนะผมว่า
ครับ
สำหรับธุรกิจที่เปิดมาเฉพาะเฉพาะพูดถึงสตาร์ทอัพตรงเนี้ยเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ครับ
ห้าปีแต่มีลูกเฮียบอกมีลูกค้าเก่าด้วยเนี่ยแสดงว่าโอ้ไม่ธรรมดานะ
ก็จริงๆถ้านับห้าปีเนี่ยลูกค้าตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยเขาจะครบรอบ
เออ
สามถึงสี่ ปีแล้วนะรถอ่ะที่เขาใช้มาเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มมองหารถคันใหม่ละซึ่งจุดนั้นก็เป็นจุดที่ผมผม
เออ อืม
happy นะกับการที่เขายังคิดถึงเราอยู่
อืม ครับผม
ครับ
อ่า
แล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาเฮียเห็นบอกว่ามีขายออนลงออนไลน์แสดงว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยเหรอ
คือถามว่าไม่กระทบไหมก็ดูจะจะจะดู ไม่จริง อ่านะ เพราะว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดแต่เพียงแต่ว่าด้วยธุรกิจเราเนี่ยมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
<laughs> อ่า อ่า
ผมเองทำตลาดออนไลน์มาตลอด สี่ถึงห้า
ค่ะ
ปี ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดร้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าเราอาจจะได้รับผลบุญจากการทำ
อืม
ร่วมกันตรงนี้
ถือว่ากระทบน้อยแหละ
อ่า
ถือว่ากระทบแต่กระทบน้อยใช่
เพราะว่าฐานลูกค้ามีอ่า
แล้วก็บวกกับอาจจะมีระยะเวลาที่เราทำธุรกิจมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจในการที่จะกลับมาซื้อหรือว่าจะแนะนำเพื่อนๆญาติๆต่อนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมมันมีคำพูดหนึ่งคนทั่วๆไปพอพูดถึงรถมือสองนะ
ครับ
จะคิดว่าโหมันถ้าเป็นสมัยก่อนติดภาพลบเลยอุ้ย
ครับ
ใช่
รถมือสองซื้อมาจะมีปัญหาไหมกังวลอุ้ยมือหนึ่งดีกว่าไหมเดี๋ยวต้องมาซ่อมหรือเปล่าอุ้ยออกมือหนึ่งมันน่าจะ
ต้องซ่อมต้องอะไรอย่างเงี้ย
work กว่าไหมไว้ใจได้หรือเปล่าซื้อมาเหมือนซื้อหวยเขาบอกงี้
อืม
เจมีความคิดยังไง
เอ่อต้องเท้าความนิดหนึ่งคือด้วยด้วยรูปแบบของธุรกิจรถมือสองเนี่ยในระยะที่ผ่านมาช่วงสัก
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาด้วยอาอีคุณสุรณีเหมือนกันได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมรถมือสอง
ครับ
ค่ะ
แล้วผมเองก็ก็ก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมบ้างทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่อยู่ในธุรกิจเนี้ยทุกคนอยากจะพัฒนาวิชาชีพทุกคนอยากจะปรับคุณภาพสินค้าให้มันมีมาตรฐานลบภาพเก่าๆที่น้องบูมบอกว่าเอ้ยต้องกลัวซื้อมาต้องซ่อมรถย้อมแมวไหมแต่ทุกคนมีการันตีให้ทุกคนที่อยู่ในสมาคมมีการรับประกันรถให้หรือมีการปรับปรุงสภาพให้ซึ่งมันตรงกับปณิธานเดิม
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ที่ที่ผมเล่าไปตอนต้นว่าเอ้ยเราต้องการให้รถเราที่เราขายเนี่ยมันมีคุณภาพนะไม่ว่าจะรถถูกรถแพง
ค่ะ
อืม
นะครับมันถึงได้เกิดเป็นสมาคมขึ้นแล้วก็ตามมาด้วยชมรมรถสวยศรีนครินทร์
ครับ
ค่ะ
อ่า
ในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาซึ่งผมก็เป็นคณะกรรมการอยู่เราก็เลยมาต่อยอดกับทีมงานในโซนที่เราอยู่ว่าเอ้ยเราก็ยิ่งต้องพัฒนามาตรฐาน
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับร่วมกับสมาชิกในชมรม
ครับ
ว่าเอ้ยเราจะต้องมีมาตรฐานยังไงในการคัดเลือกสินค้ามาตรฐานยังไงในการรับประกันสินค้า
ค่ะ
ครับ
นะครับให้ลูกค้ามีความมั่นใจแล้วก็สามารถตัดสินใจซื้อรถมือสองได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ถ้างั้นถามเลยดีกว่าเฮียสอนดูรถหน่อยอะว่าเอางี้ไม่ต้องเป็นไม่ต้องในมุมผู้ประกอบการนะเอามุมผู้บริโภค
ครับ
อ่
อ่า
สมมติผมเป็นคนหนึ่งผมอยากจะไปซื้อรถอ่ะ
า
ได้ครับน้องบูม
ผมอาจจะไม่ได้เป็นเด็กอู่เด็กช่างอะไรขนาดนั้นอาจจะรู้แค่พื้นๆหรือแม้กระทั่งคุณ
อ่า
อย่างหนูเองคือหนูไม่รู้เรื่องรถเลยค่ะเฮียว่า
กีตาร์
ครับ
ตรงนี้คืออะไรคือขับเป็นอย่างเดียวจริงๆแล้วก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นั้นเลยอย่างอื่นเนี่ย
ครับ ยังดีนะยังถ่ายน้ำมันเครื่อง
ไม่รู้เรื่องใช่
<laughs> บางคนถ่ายไม่เป็น
คือใช้
ไม่รู้ด้วยว่าถึงรอบตอนไหน
<laughs> ไม่รู้ว่าต้องมีรอบ
คือใช้เป็นอย่างเดียวไม่รู้เลยว่าดูยังไงถ้าสมมติว่าหนูอยากได้รถดีๆสักคันเนี่ยการดูเบื้องต้นดูยังไงให้เฮียแนะนำนิดนึงค่ะ
อ่า ครับ ได้
จัดเลยฮะ
เรา เบื้องต้นเนี่ยนะครับเริ่มจากรถที่เราจะไปดูก่อนเนี่ยผมอยากจะให้ใช้ความรู้สึกเบื้องต้นก่อน
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าผมจะมองว่ารถเนี่ยมันดูมีเสน่ห์ไหม
อ่า
รถดูแล้วเอ้ยองค์ประกอบเส้นสายของของร่องช่องไฟในรถเนี่ยที่เรามองขอบประตู
ค่ะ
ครับ
ขอบกันชนหน้าหลังเนี่ยมันดูแล้วมัน
อ่า
balance ไหม
เฮียเฮียพูดนี่ไม่เหมือนเลือกรถนะ เหมือนเลือกเมียเลยอ่ะ
อ่า
เหมือนกันไหม
ผมผมก็ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะ
ก็คือเสน่ห์ตั้งแต่ครั้งแรก
<laughs>
อ่ะถูกต้อง
ที่มองว่าถูกโฉลก
เออ
อันเนี้ยคำเนี้ยอีเป็นคนสอน
ไหมใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
รถมีเสน่ห์หรือเปล่าเออคำนี้ผู้หญิงเป็นคนพูด
รถมีเสน่ห์
บางบางอย่างนี่มันไม่มันไม่มีเหตุผลมารองรับ
มา เออคุณป้าผมใช่รถมันดูมีเสน่ห์นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเออจริงว่ะเราเป็นผู้ชายเราก็ใช้คำว่าเสน่ห์ของรถเนี่ยมาอยู่ใน
ค่ะ
mindset เราว่าอ๋อรถคันนี้ดูมีเสน่ห์
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเราเหมือนผู้ชายอ่ะผู้หญิงเดินผ่านเอ๊ะ
อ่า อ่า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 
คันนี้ดูมีเสน่ห์นะแต่เนื่องจากว่าเราทำธุรกิจรถ
ครับ
เราก็ต้องใส่ใจเข้าไปในรายละเอียดอีกว่าเสน่ห์ของรถคันนั้นคืออะไร
ครับ
ค่ะ
อ่า
ถูกไหมครับเพราะรถในแต่ละรุ่นเนี่ยมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อย
ครับ ครับ
ที่มีข้อดีข้อด้อยเราจะต้องเอาใจใส่เขา
ครับผม
นะครับ step ต่อไปมองจากรายละเอียดความสม่ำเสมอของสีช่องไฟปุ๊บดูห้องเครื่องโครงสร้างละ
อ่า
อืมอืม
ใช่ไหมครับโครงสร้าง
ดูยากเลยนะอย่างเงี้ย
ถามว่ายากไหมปัจจุบันผมมองว่ารถสมัยนี้นะเขาทำออกมาเนี่ยจุดในการดู
ค่ะ
mark rivet ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดนะ
อืม
ผมว่านะ
ค่ะ
ค่อนข้างเห็นชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีจุดหลักๆไม่ว่าจะเป็นรอยตะเข็บ
ครับ
ซอกบางโคลนหน้าหลังซอกประตูจุดยึดน็อตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามันมีการแกะการถอดไหมรวมถึงสติกเกอร์
อืมอืม อืมอืม อ๋อพวกแต้ม
ค่ะ
คิว ซี พวกเนี้ย
ใช่ครับแต้ม
อ่า
อ่า
คิว ซี นั่นคือในส่วนตัวเครื่องห้องเครื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่อันนี้เราพูดถึงโครงสร้างว่า
ครับ โครงสร้างนะ
โครงสร้าง
ว่าในส่วนของ mark rivet ที่เวลาหุ่นยนต์เนี่ย
อ๋อ อ่าอ่า
หรือว่าเขาป้ายไอตัวสมานระหว่างแผ่นเหล็กกับแผ่นเหล็กเนี่ยเอ้ยมันมี
ฮะฮะ
ค่ะ
ความสม่ำเสมอกันไหมสีเดิม้ไหม
โอ ครับผมนี่แค่เฉพาะชัดสีเนี่ยแค่ชัดสีนี่ยังแบบว่าละเอียด
ใช่ไหมครับมีการพ่นไหม ครับ
ละเอียด
งานละเอียดเลยนะ
ใช่ครับ
มากนะคะ
แล้วจนไปถึงด้านหน้าด้านข้างน็อตประตูมีการรื้อการถอดไหม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับรวมถึงตะเข็บประตูจนถึงฝาท้ายด้านหลัง
มันมันดูออกใช่ไหม
ก็ดูออกแต่ว่าถามว่าช่างปัจจุบันก็เก่งมากนะ
อ่าฮะ
ครับ
ช่างช่างในศูนย์บ้านเราเนี่ย
อ่า
ค่ะ
จริงๆปัจจุบันหลังๆก็เก่งมากแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องใช้คำว่าประสบการณ์เนาะ
อ่า
กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการที่ถ้าดูเผินๆบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าอย่างน้องกีตาร์อาจจะรู้สึกเอ้ยดูไม่ออก
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับก็อาจจะใช้ความชำนาญขึ้นมานิดนึง
อืม
นะครับ
หลักๆนี่ก็ประสบการณ์สำคัญเหมือนกันนะฮะ
สุดท้ายอีกนิดนึงน้องวม
ค่ะ
ครับผม
เรื่องของระบบไฟระบบแอร์
อ๋อ
อ่าทุกคนต้องมองหน้าปัดอยู่แล้วถูก
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ไหมครับไฟโชว์ไหมมีเครื่องหมายสัญลักษณ์อะไรไหม
แต่มันดูยากนะเฮียเพราะว่าบางทีอ่ะไม่มีกอไฟมีอะไรอย่างเงี้ยใช่เราไม่รู้เลย
ประสบการณ์ประสบการณ์ใช่ไหม อ่า
อ้อ
เดี๋ยวนี้เนี่ยจริงๆศูนย์บริการทั่วๆไป
ค่ะ
ตอนนี้ข้อมูลมันค่อนข้างออนไลน์
อ๋อ
นะครับอ่าค่อนข้างออนไลน์แล้วผู้ประกอบการที่อ่าเขาค่อนข้างจะให้ความสนใจกับเรื่องพวกนี้เขาก็จะมีการตรวจสอบเบื้อง
อ๋อ
ครับ
ต้นก่อนเราก็มีการตรวจสอบเบื้องต้นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ไหนๆมาเจอกูรูแล้วไอ้ที่เขาบอกอุ้ยรถกอไม้รถกอไม้ถ้าตรวจเจอนะมาคืนเลยเดี๋ยวจ่ายคืนเต็มจำนวนจ่ายค่าเสียหายอีกหลายๆที่พูดกันอย่างนี้
อืม
รถกอไม้ถ้าสมมตินะสมมติถ้ารถคันนี้เป็นกอไม้มาจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
มันเช็คได้เหรอ
เหมือนที่ผมบอกเบื้องต้นว่าเอ้ย พอรถเนี่ยมันเปลี่ยนมันหนึ่งมือสองมือหรือรถเริ่มมีอายุเนี่ยแต่มัน
ค่ะ
เออ
ยังเป็นรถในฝันของน้องบูมอยากซื้อ
ครับครับ
น้องกีตาร์อยากซื้อ ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงเหมือนที่ผมสังเกตว่าเอ้ยองค์ประกอบภายในรถเนี่ยถามว่ารถคันนั้นเหมือนจะไม่น้อยเลย แต่ทำไมปีกเบาะก็ช้ำพวงมาลัยก็ช้ำ
เออเออ เออ
แผงคอนโซลคอนโซลมันไม่ไปกับกับกับสภาพมันเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ถามว่าในความเป็นจริงเราก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบนิดนึงเนาะ
ค่ะ
มันมันตรวจแต่มันตรวจได้ใช่ไหม
ตรวจได้ครับเดี๋ยวนี้รถ
ตรวจได้เหรอ
อา
รถเนี่ยผมว่าร้อยละแปดสิบเก้าสิบยี่ห้อหลักเนี่ยตรวจสอบได้หมดนะครับ
เขาตรวจกันยังไงเฮียพอพอพอพูดคร่าวๆดิอธิบายคร่าวๆ
อยากรู้
จริงๆก็
อยากรู้มากเลยผมอยากรู้มานานแล้ว
เลย
เข้าศูนย์บริการครับ
เข้าศูนย์เลยฮะ
อ
ใช่ครับ เข้าศูนย์บืริการ
ม
อืมแล้วถ้ารถคันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เข้าศูนย์สมมติเขาเป็นไฟแนนซ์อู่นอกเช็คลำบากเลยใช่ไหม
ค่อนข้างลำบากอันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้นเรื่องความยากลำบากในการตรวจสอบนิดนึง อาจจะต้องดูองค์ประกอบพวกนี้ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นส่วนร่วมกับความสมบูรณ์ของห้องเครื่องเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ
อืมโอเคเฮียสุดท้ายนี้ฮะเฮียมีอะไรอยากฝากถึงลูกเพจวันทูคาของผมไหมครับ
ก็ฝากลูกเพจวันทูคานะครับ ก็อยากให้เปิดใจนะครับสำหรับรถมือสองนะครับที่ที่ผมได้แนะนำรายละเอียดในการคัดเลือกรถหรือว่าการดูรถไปเบื้องต้นนะครับ ว่า ปัจจุบันเนี่ยดีลเลอร์หรือผู้ประกอบการรถมือสองที่มีคุณภาพนะครับ ก็มีมากขึ้นรวมถึงมีการบริการการรับประกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องโครงสร้างจนไปถึงรับประกันหลังการขายก็ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจสบายใจมากขึ้นแล้วนะครับ ก็อยากให้ลองพิจารณานะครับดีลเลอร์ที่ขายรถคุณภาพดีนะครับ ตัดสินใจซื้อแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าส่วนต่างระหว่างป้ายแดงกับมือสองก็ ตอนนี้เอาไปทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะครับ ในสภาวะปัจจุบันนี้ก็อยากฝากเอาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับคุณลูกค้าที่ชมรายการของเราอยู่อยากเดินทางมาชมรถด้วยตัวเองเนี่ยค่ะสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างคะ
ก็ร้านของเรานะครับอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับระหว่างซอยอ่อนนุชหกสิบห้า กับ หกสิบเจ็ด นะครับใกล้ๆแยกประเวศถ้ามาไม่ถูกยังไงเนี่ยปักหมุดใน Google Map นะครับพิมพ์คำว่า
ค่ะ
เค เอส Speed เลยมาได้ทั่วประเทศลูกค้าผมมาทั่วประเทศแล้ว
หรือ
เชียงรายภูเก็ตเลยหนองคาย
ค่ะ
นะครับเราค่อนข้างมั่นใจเรื่องเรื่องการหรือว่าติดต่อผ่านช่องทางนะครับแฟนเพจนะครับรถมือสองคุณภาพดีนะครับ
ค่ะ
เค เอส Speed นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามรถดีๆของที่ร้านเราได้รวมถึงมีรีวิวมีข้อมูล ดีๆนะครับเข้าไปแนะนำลูกค้านะครับรวมถึงมีช่องทางใหม่ๆ TikTok นะครับก็มีอะไรให้ดูกันสนุกสนานรวมถึงรีวิวรถเป็นรายคันนะฮะสำหรับ YouTube Channel รถมือสอง เค เอส Speed ครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะหรือถ้าเกิดท่านไหนนึกไม่ออกนะฮะ ง่ายๆเลยฮะ หยิบมือถือขึ้นมาฮะ โหลดแอปพลิเคชัน one two car ครับผม โหลดได้ทุกระบบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น iPhone ฮะใน iOS อยู่ เข้าไปที่ App Store นะฮะ หรือถ้าเกิดใช้ Android เข้าไปที่ Play Store ฮะ ดาวน์โหลดเลยครับ พิมพ์ one two car O N E เลขสอง C A R ครับผม ดาวน์โหลดมาฮะ โลโก้สีแดงๆ แค่นั้นนะฮะ search ได้เลย เค เอส Speed หรือเกิดท่านอยากจะได้รถแบบไหนยี่ห้อไหน ท่านสามารถใส่สเปคได้เลยครับผม แล้วการซื้อรถของท่านจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผม
ง่ายจริงๆครับ
ครับผมนะฮะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ
ครับ
ครับเค เอส Speed รถดีไม่ต้องวัดดวงครับ